สวัสดีครับ สวัสดีชาวพฤษภนะครับ ทั้งลัคนาพฤษภแล้วก็ ราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ซึ่งคลิปนี้ EP นี้ก็จะมา เปิดฟ้าพยากรณ์ส่องโชคดูราบให้กันเป็นภาพโดยรวมของช่วงครึ่งปีแรกนะครับ หรือก็คือ ตั้งแต่มกราคมไปจนถึงมิถุนายน นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกัลยาณมิตรชาวพฤษภทุกๆท่านนะครับ ปีเก่าผ่านเคลื่อนไปแล้ว ปีใหม่ย้ายเข้ามาแทน นะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะครับ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาประการใดก็ขอให้สมหวัง สมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ว่าจะทำอะไร ก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จ นะครับ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง บุญรักษาคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา นะครับ ก็ขอให้ปี 2566 นี้เป็นปีเงินปีทองของ ชาวพฤษภนะครับ เป็นปีแห่งความสำเร็จ ขอให้มีโชคใหญ่เข้ามากันทุกๆคนเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบพระคุณ FC ทุกๆท่าน ที่ให้กำลังใจติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็รวมไปถึงผู้ติดตามใหม่ด้วย นะทุกคอมเมนต์ ก็คือกำลังใจที่ดี มีแรงใจเข้ามาดีมากครับ ทั้งยอดไลค์ยอดวิว นะครับ ต่างก็เป็นแรงผลักสนับสนุนให้ได้ทำช่องต่อไปเรื่อยๆ จุดนี้ก็ต้องขอบพระคุณจากใจจริงนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครึ่งปีแรกของชาวพฤษภ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับชาวพฤษภในช่วงครึ่งปีแรกนั้นนะครับ ก็ขอให้เตรียมแรงกายแรงใจไว้ให้ดีนะ เพราะว่ามันจะเป็นครึ่งปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องของ ภาระหน้าที่การงานเข้ามานะครับ มฤตยูเนี่ยย้ายกลับเข้าไปทับจุดเกิดอีกครั้งหนึ่ง ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าวิถีชีวิตเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านหลายๆมิติเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับจะโดดเด่นมาก พระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จเนี่ย ก็จะเดินหน้ายกย้ายเรือนไปเป็นองค์เกณฑ์ลอยเด่นอยู่กลางฟ้า นะครับ โชคชะตาก็จะนำพาให้การงานนั้นมีความสำเร็จ อีกทั้งยังเล็งลงไปยังเรือนพันธุก็เกิดความมั่นคงขึ้นมาเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานให้เติบโตเติบใหญ่ขยับขยายขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ จะมีงานใหญ่เข้ามาจะมีภาระที่ต้อง ได้รับผิดชอบดูแลค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วก็เยอะอยู่พอสมควรนะในช่วงครึ่งปีแรก และในอีกจุดหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันก็คือดวงของคนอุปถัมภ์นั้นเปิดนะครับ ดาวพฤหัสย้ายเข้าไปเป็นราชาโชคอยู่กับพระราหูซึ่งเป็นดาวการงานอยู่ร่วมกันในเรือนวินาศยังเรือนหนุนชะตา นะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ใครบางคนที่เขาค่อนข้างจะมี power สูงกว่าคุณ นะครับ เขาก็ยัง แอบช่วยเหลือแอบส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนผลักดันให้ก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จขึ้นมาได้อย่างลับๆนะครับ เขาก็ไม่ปล่อยให้คุณล้มหรือว่าปล่อยให้คุณลำบากหรอก และดาวอีกดวงหนึ่งที่เข้ามาอุปถัมภ์ชะตาก็คือพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ปัตตนิ ก็ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยพระอังคารก็คอยตามส่งเสริมพระศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาในลักษณะของคู่มิตรเป็นอย่างดี ดังคำที่ว่าสุขปากหวานอังคารก็รับเอา คนเกื้อกูลมีเยอะมีแต่คนอยากจะเข้าหาเพราะว่าพลังงานของพฤษภนั้นถือว่ามี energy ดีมากๆแรงมากๆส่วนมากก็เป็นทางด้านบวกซะเยอะ นะครับใครอยู่ใกล้เขาก็มีพลังมันก็เลยเกิดแรงดึงดูด นะให้คนค่อนข้างที่จะเข้าหาเยอะทั้งเพศเดียวกันทั้งเพศตรงกันข้ามโอ้เยอะแยะไปหมดครับ คือเหนื่อยแหละ แต่ว่าก็สำเร็จ อีกทั้งคนเกื้อกูลก็มีบริวารก็เยอะนะครับคอยช่วยเหลือคอยผลักดันมีคนรักมากกว่าชัง มันจะโดดเด่นสำหรับคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทในเรื่องของการของงานนะ จะมีแต่คำว่าร่ำรวยแล้วก็รุ่งเรืองเกิดขึ้น ความมุมานะและตั้งใจเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งชื่อเสียง ความสำเร็จ และก็เครดิตหน้าตาทางสังคมเข้ามาให้ ส่วนสภาพจิตใจเองผมก็มองว่าเข้มแข็งนะปีนี้มี energy มีพลังงานเต็มเปี่ยมแม้แต่เรื่องของสุขภาพเองก็ยังตั้งกฎกับตัวเองเลยห้ามป่วย ป่วยไม่ได้ไข้ไม่ได้ งานสำคัญกำลังมา คือมีความมุ่งมั่นอยากที่จะทำอยากที่จะลุยงานนะตามที่ตัวเองได้ตั้งเป้าวางแผนเอาไว้นั่นแหละแล้วมันก็สำเร็จด้วยนะครับ แล้วพอมันสำเร็จใจมันก็ชื้นใจมันก็ฟูภูมิใจที่ตัวเองทำได้นี่แหละมันจะเกิดพลังงานด้านบวกๆขึ้นมาเป็นพลังงานแห่งความสำเร็จใครอยู่ใกล้เขาก็มีพลังใครอยู่ใกล้เขาทำอะไรเขาก็สำเร็จตามไปด้วยนะความมั่นใจมันก็จะมีมากขึ้นอะไรที่มันเป็นเรื่องทุกข์ใจเป็นเรื่องเสียหายที่เคยเป็นปัญหามาแต่เก่าก่อน พฤษภจะปัดออกหมดเลย no สน no care ครับนะฉันเริ่มต้นใหม่ได้ งานไหนที่มันไม่ไหวไปไม่รอดเนี่ย ก็จะไม่สนใจทำใหม่ก็ได้มีช่องทางเยอะแยะเต็มไปหมด อีกอย่างนะครับความพร้อมก็ยังมีเต็มเปี่ยมด้วยในครึ่งปีแรกเนี่ย นะ แต่เอาละในช่วงก่อนหน้านี้นะครับปี 65 ที่ผ่านมาหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ ผมมองว่าพฤษภก็คงทนได้เอาอยู่นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยล่ะทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดที่คิดที่วางแผนหรือว่าตั้งเป้าเอาไว้หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นดำเนินเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปี 66 เนี่ยก็เหมือนกันพฤษภก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไร ทุกอย่างมีการวางแผนวางโครงการเอาไว้หมดแล้ว จริงๆก็ไม่มีอะไรที่ต้องตื่นเต้นหรอก นะมีแต่จะต้องลุยอย่างเดียวละครับตามวางแผนตามโครงการที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้นั่นแหละ ซึ่งองค์ประกอบรอบด้านนะครับทั้งแรงเกื้อหนุนแรงเกื้อกูลก็มีมาแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะพฤษภนะ มฤตยูเข้ามาทับตัวเนี่ยอารมณ์มันก็อาจจะ สวิงง่ายสวิงบ่อยเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ บางครั้งก็ ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวสูงซะจนเกินไปไม่ยอมปรับตัวเข้ากับอะไรง่ายๆนะครับอันนี้ก็ขอ อนุญาตพูดกันตรงๆนะอันไหนถูกก็เอาไปปรับแก้เอาแต่อันไหนที่มันไม่ตรงก็อย่าไปใส่ใจครับผมพูดไปตามดวงดาวที่ท่านกระซิบบอกมานะครับคือ มฤตยูที่ท่านเข้ามาทับตัวเนี่ยมันจะอยู่นิ่งไม่ได้หรอก ถ้าอยู่นิ่งเนี่ยตายแน่ๆครับเอาไปดูเถอะมันจะเริ่มกระฉับกระเฉง action คิดเยอะคิดมากอยู่เฉยๆไม่ได้บางท่านก็ พยายามนะค้นหาความเป็นตัวเองหาแนวทางที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือว่าทำแล้วนั้นมันมีความสุข นะครับมันเป็นครึ่งปีที่พฤษภเนี่ยจะมีความกระตือรือร้นขนขวายหาความสำเร็จของตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องของงานเนี่ยแหละครับ ก็จะต้องรู้ต้องหาให้ได้ว่าตัวเองนั้น ชอบทำอะไรถนัดอะไรนะมกรากุมภาเนี่ยอาจจะยังเป็นช่วงจังหวะที่ สะสางปัญหาเก่าๆให้เสร็จสิ้นไปอยู่อาจจะยังอยู่กับงานเดิมๆหรือว่าเป็นงานอะไรที่ วางแผนเอาไว้แล้วมันยังเสร็จสิ้นไม่ดีนะครับหรือว่ายังไม่เก็บรายละเอียดมันก็เป็นช่วงเก็บรายละเอียดนั่นแหละครับ คือยังมีความสัมพันธ์กับงานเก่าๆอยู่นะพฤษภหลายคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้กลับไปทำงานลักษณะเดิมๆหรือว่า กลับไปทำงานเดิมนะมีเจ้านายเก่าเนี่ยเรียกหาหรือว่าป้อนงานเข้ามาให้ และพอเข้ามาประมาณมีนาคมนะครับช่วงนี้จังหวะดี มฤตยูก็ย้ายพระเสาร์ก็ย้าย จะมีงานใหญ่เข้ามาหรือว่ามีโปรเจกต์บางอย่างที่ค่อนข้างจะ เป็นภาระหนักอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็มีความสำคัญมากๆกับอนาคตไม่แพ้กัน โดยเฉพาะโครงการในลักษณะระยะยาว นะครับต้องบอกอย่างนี้นะ พวกลงทุนระยะยาวหรือว่าวางแผนระยะยาวเนี่ยหรือมีการผูกพันกันไปอีกนาน หรือต้องทำกันอีกหลายขั้นหลายตอนกว่าจะสำเร็จตามที่วางแผนเอาไว้ จะดีนะครับถ้ามีงานในลักษณะนี้เข้ามานะ พอเข้ามาเมษานะครับการเปลี่ยนแปลงใหญ่จะมาเยือนนะครับช่วงนี้หลายคนจิตใจอาจจะมีหวั่นๆอยู่บ้างกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือว่าเป็นการ เปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเป็นไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และหลายๆอย่างเนี่ยต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับการวางแผนให้รอบคอบก็คือสิ่งที่สำคัญในช่วงจังหวะนี้นะครับ และการร่วมงานกับคนหมู่มากอาจจะต้องปรับตัวนิดหนึ่งนะบางทีมากคนมันก็มากความนะอาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดอยู่บ้างพฤษภก็จะต้องรับฟังผู้หลักผู้ใหญ่เขาแนะนำเอาไว้บ้างนะครับ แล้วพอเลยเข้ามาประมาณพฤษภามิถุนานะครับเป็นต้นไป ลุยงานกันยาวๆครับความสำเร็จมีมาเต็มที่แรงเกื้อหนุนก็มีมาก แต่ว่าบางทีช่วงนี้นะครับพฤษภอาจจะ เครียดอยู่กับงานบ้างนะครับก็ผ่อนคลายกันบ้าง ความตึงเครียดมันมากบางครั้งมันก็ ต้องดูกำลังตัวเองด้วยว่าตัวเองรับได้เท่าไหร่ คือ สำหรับมุมการงานเนี่ยผมก็มองว่าไปได้สบายๆแหละถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยอยู่บ้างแต่ว่าแรงผลักมันก็มีกำลังค่อนข้างที่จะส่งเสริมมากอยู่นะครับแต่ว่าจุดที่พฤษภอาจจะเหนื่อยเพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออาจจะต้องได้ดูแลเรื่องของ บริวารด้วยนี่แหละโดยเฉพาะใครที่มีบริวารเยอะๆนะเขาช่วยเหลือคุณก็จริงแต่ว่าเขาก็เข้ามาพึ่งพาอาศัยขึ้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่าพฤษภก็อาจจะต้อง balance ให้ได้นะครับเอาให้พอดีระหว่าง คนกับงานนะครับ <laughs> เท่าที่ผมดูอยู่เนี่ยนะงานมีประมาณสัก 50-60 แต่ว่าคนเนี่ยประมาณ100 ถึง 110 นะมันเกินสมดุลนะสุดท้ายคุณก็จะหนักนะแต่เอาละเข้าใจแหละพฤษภก็เป็นคนรักบริวารรักลูกน้องนะครับก็เป็นว่าดูแลกำลังตัวเองให้ดีก็พอนะ ส่วนการเงิน ติดๆหน่อยช่วงต้นๆมกรานะครับมันอาจจะมีอาการติดๆมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 65 แล้วล่ะนะครับมันก็เป็นอาการต่อเนื่อง แต่ว่าหลังจากนั้นก็ควบคุมเงินได้นะครับก็จะกลับมาคล่องตัวดีนะ มีนารีคอยอุปถัมภ์หรือว่า มีคู่ครองให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือถึงแม้ว่ารายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางหรือว่ารายจ่ายส่วนตัวเบี้ยหัวแตกเนี่ยชีพจรลงเท้าพวกนี้ มันก็อาจจะมีอยู่นะครับเพราะดูแล้วน่าจะเดินทางบ่อยอ่ะไม่ได้อยู่ติดบ้านติดที่หรอกนะมันจะอยู่ทับตัวเดินทางเกิดมันก็เกิดค่าใช้จ่ายอ่ะแต่ว่ารายรับเองมันก็มีเข้ามาดีเช่นกันนะ มีรายจ่ายแต่มันก็มีรายรับแล้วมันก็เริ่มที่จะมีรายจ่ายหนักๆอีกทีหนึ่งประมาณช่วงเมษานะเท่าที่เห็นอยู่หรือก็อาจจะไม่ใช่รายจ่ายหนักหรอกแต่ว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้สภาวะทางการเงิน ของชาวพฤษภนั้นอาจจะมีความตรึงมืออยู่บ้างและยาวไปจนถึงพฤษภาคมนะครับแต่พอเข้ามิถุนายนการเงินก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะการงานทุกช่องทางล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดในเรื่องของรายได้เข้ามาให้เป็น รายรับเกิดขึ้นดีทั้งสิ้นเลยนะเอาจริงๆนะครับการเงินเนี่ย ผมมองว่าถ้าแค่คุณคนเดียวนะไม่เป็นปัญหาอะไรเลย แต่ไอ้ที่มันเหนื่อย มันเป็นเพราะคนอื่นทั้งนั้นนะครับ ต้องได้ดูแลคนรอบตัวต้องได้ช่วยเหลือบริวาร มันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ เอาส่วนความรักนะพฤษภเนี่ยมีพระอังคารเป็นดาวคู่ครองปัตตนิ นะครับ สังเกตได้เลยพระอังคารเนี่ยมีการเดินไม่ปกติตั้งแต่ช่วง ปลายปี 65 แล้วล่ะแล้วก็ยาวเข้ามาจนถึง ต้นมกราด้วยนะครับ ดังนั้น สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนมีคู่อาจจะมีความอึมครึมกันอยู่บ้าง ในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือปลายปี 65 มาจนถึงประมาณต้นมกรานะครับแต่ว่าหลังจากนั้น นะครับ หลังจาก เลยสักกลางๆมกราเป็นต้นไป พระอังคารก็จะเดินดีตลอดทั้งปีเลยจนถึงสิ้นปีเลย นั่นแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ในปี 66 จะดีกว่าปี 65 ที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญนะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ดาวคู่ครองให้การ support ดีมากๆ เผลอๆเขาจะเป็นผู้นำพาความเจริญนำพาความสำเร็จทางการงานการเงินเข้ามาสู่เจ้าชะตาด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ว่าพฤษภนั่นแหละอารมณ์ค่อนข้างที่จะ สวิงบ่อยอย่างที่ได้บอกนะครับ ก็ต้องปรับตัวนิดนึงเนาะปรับตัวเข้าหากันบางทีทำงานร่วมกันอาจจะมี ความคิดที่มันขัดใจกันอยู่บ้างนะครับ มันก็ต้องมีผู้นำผู้ตามนะก็ต้องยอมกันบ้าง ต้องควบคุมอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะพฤษภนะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้สถานะอะไรดี หรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกใครไม่ได้ก็ตามแต่นะครับ ผมมองว่าชาวพฤษภบางท่านอาจจะมี feel นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่มันก็เป็นในลักษณะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะครับ แต่ว่าในใจลึกๆก็ยังคงหวังอยู่นะครับ ยังอยากจะคงสถานะนี้เอาไว้ต่อไป อยากจะเก็บเธอเอาไว้ในใจในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ ไม่ให้ใครได้มาเจอมันอบอุ่นหัวใจอยู่คนเดียวก็พอแล้ว นะครับ ยังหวังอยู่ยังอยากจะคงสถานีเอาไว้อยู่นะครับ นะส่วนคนโสด นะคนโสดเนี่ย จะมีคนเสนอตัวเข้ามาอุปถัมภ์จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะครับ ทำให้ชีวิต จากที่เคยอยู่คนเดียวทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันง่ายขึ้นมันมีคนเข้ามาช่วย แต่ว่าพฤษภเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสเปคสูงนะครับพื้นดวงจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งบางทีก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมลงเอยกับใครง่ายๆนะยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ เลือกเยอะอยู่ให้ตัวเลือกผ่านเข้ามาเยอะๆอยู่นะครับใครที่เป็นในลักษณะแบบนี้ก็ระมัดระวังจะปวดหัวกับ การสับรางสักนิดหนึ่งนะ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวของครึ่งปีแรกของชาวพฤษภเป็นเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดที่มันเจาะลึกลงไปกว่านี้จะเพิ่มเติมลงไปให้ในดวงรายเดือนนะครับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดด้วย สุดท้ายก็ขอส่งความสุขให้กับชาวพฤษภทุกท่านนะครับ ขอให้ชาวพฤษภทุกท่านมีแต่ความเจริญเกิดขึ้นมาในชีวิต มีวิถีความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากพยานอันตรายใดๆที่จะมากล้ามกลายได้ นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าดวงจะดีดวงจะร้ายยังไงดวงไม่ได้ทำร้ายใคร มันเป็นแค่วัฏจักรซึ่งทุกๆราศีทุกๆลัคนาต้องเจอผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับมันเป็นความเป็นไปเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุ เพื่อที่จะนำไปสู่อีกเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้นเอง นะความดี ที่เราท่านทั้งหลายต่างเพียรทำมานี่แหละคือของแท้และแน่นอนนะครับ การแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือการตั้งมั่น นะครับที่จะลดละเลิกสิ่งไม่ดีทั้งปวงที่ตัวเองเคยทำมานะเอาละมันอาจจะหมุนเวลากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่ว่า กรรมใหม่ที่เพียรทำก่อสร้างขึ้นมามันจะเป็นปัจจัย นำพาให้ชีวิตนั้นดีขึ้น ถึงแม้ว่าการกราบไหว้และการบูชามันจะ ทำให้เกิดฤทธิ์ทางใจได้แต่ว่าการเพียรการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความร่มเย็นเข้ามาสู่ชีวิตแก่ชาวพฤษภทุกๆคน นะครับสวัสดีครับ